สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับเพื่อนๆวันนี้ก็มีงานล้างหลอดอาหารเหมือนเดิมครับ เมื่อวันก่อนเราล้างไปแล้วทั้งหมดห้าสิบหลอดครับตอนนี้ยังเหลืออีกสี่สิบห้าหลอดครับเพื่อนๆชุดใหม่ก็คือสี่สิบห้าหลอดครับ เราจะทยอยแกะมาทีละสิบหลอดสิบหลอดครับแกะทำความสะอาด สิบหลอด ตากให้แห้งแล้วก็ไปใส่แล้วก็เอาสิบหลอดมาสลับกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นานนะครับหลอดนี้ประมาณสิบปีครับ ก็เหมือนกับประมาณว่าสิบปีเพิ่งได้ถอดล้างหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆไม่ได้ถอดบ่อยครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดแกะมาล้างครับ เปิดน้ำไว้แล้วครับเพื่อนๆแช่แช่น้ำก่อนครับจะได้ล้างง่ายครับ ล้างน้ำเปล่าครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำยาล้างจานนี้แบบนี้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่ว่าเสร็จจากให้อาหารวัวครับพอดีวันนี้ฝนตกด้วยครับเพื่อนๆก็ต้องทำงานแบบนี้นะครับ อยู่ทำงานอยู่กลางแจ้งไม่ได้ครับ ก็มีงานเสริมแบบนี้นะครับล้างหลอดอาหารล้างทั้งนอกข้างใน ล้างแบบให้สะอาดเลยครับ เพราะว่า เป็นภาชนะใส่อาหารให้น้องวัวครับถ้าเกิดภาชนะไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นบางทีน้องวัวอาจจะไม่กินอาหารก็ได้ครับเหมือนกับจานชามแล้วนะครับ ล้างไม่สะอาดเกิดความมันมีกลิ่นเราไปกินแล้วก็ ดูเหมือนกับไม่สะอาดนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ